สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแจกตั้งค่ารุ่น oppo ครับผมมีตั้งค่าตามนี้ 196 76 113 134 0 และ 50 ปุ่มก็อยู่ที่ 60 หรือ 50 หรือ 48 ก็ได้ DPI อยู่ที่ 400 450 ถึง 500 ถ้าอยากลื่นหัวแตกมึงไปตั้งเลย 900 เลยมาดูกัน นี่นะยิงหัวโดน นี่โดน โดนตัว นี่โดน โดน โดน โดนตัว โดนหัว โดนหัว โดนตัว โดนตัว โดนหัว โดนหัว โดนลื่น โดนหัว โดนหัว โดนตัว โดนตัว นี่นะ ตัวนั่นไง โดนหัว โดนหัว ลองอินเสิร์ตดู นะมันล็อกไม่ล็อก อันนี้ล็อกแล้วนะ อันนี้ไม่ล็อกละ เห็นไหม เนี่ยล็อกมันล็อกนิดนึง ต้องแบบลากเบาๆ เห็นไหม เนี่ยตามนี้เลยนะ เห็นไหมโดน โดนหัว แม้ก็ตามนี้เลยก็ตั้งค่าตามนี้เลยครับทุกคน ก็เอาไปเล่นกันได้ลองเล่นของตั้งค่าผมได้เลยไปลองก็ลองฝากกดไลค์กดแชร์ตาม